บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอามุสตะญาบ นำเสนอ ดุอานี้จากซูเราะห์อัลอารอบอายะห์ที่ยี่สิบสาม อ่านดุอานี้ว่าร็อบบะนาศอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนา ลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน โอ้ผู้อภิบาลของเรา เราได้อาธรรมต่อตัวเราเองแล้ว พระองค์ไม่ทรงอภัยโทษแก่เราและเมตตาเราแล้วแน่นอนเราจะอยู่ในบรรดาผู้ที่ขาดทุน ควรที่จะอ่านดุอานี้ ทุกช่วงเวลาของการ ที่ดุอาจะถูกตอบรับ อาทิเช่นช่วงที่เราถือศีลอด ก่อนละศีลอดช่วงซะโฮร ช่วงที่เราสุญูด จะเป็นการดีมากๆเพราะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ และหวังให้อัลลอฮฺได้เมตตาเรา และเราจะไม่อยู่ในบรรดาผู้ที่ขาดทุน อินชาอัลลอฮฺอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์